อันนี้คือภาพของแท้นะครับ ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่รู้คางคกหรือตะขาบกินกันครับ ก็ไม่เคยเจอเพิ่งเห็นครับ ครั้งแรก
ตะขาบ
แต่คางคกเลือดไหลแล้วนะครับ ให้ดู
น่าน่าจะตายทั้งคู่ครับ
เหตุเกิดที่บ้านครับ มันจะตายทั้งคู่หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่รู้สึกว่าคางคกมันจะปล่อยยางออกมานะครับ แต่ตะขาบก็สู้ แต่มันมีเลือดนะครับ เกิดอะไรขึ้น ผมไม่แน่ใจนะครับ ให้ลองทายมาว่าอะไรชนะครับค่ำคืนนี้ผมจะรอดูครับ ตะขาบก็ยังสู้อยู่นะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ รอดูรอดูว่าอะไรจะชนะใคร แต่คางคกมันปล่อยยางเต็มที่นะครับ เอาใกล้ๆให้ดูครับ
พี่สัง
เฮ้ย กลัวเหมือนกัน
พี่สังมาถ่ายมุมเนี่ย
ถ่ายมุมนี้ใช่ไหมมุมไหนก็เหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยมุมมุมตรง ไม่จะได้ดูว่ามันกัดแบบไหน
มันกัดแบบไหนใช่ไหม
ใช่ เนี่ย
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ ซึ้งหน้าเลยครับ
กัดใต้ท้อง
เฮ้ย มันกัดใต้ท้องเลยครับ มันลากแล้วครับ อืม มันซึ้งซึ้งหน้าเลยครับ ดูครับ ตัวใหญ่มาก เออ มันน่ากลัว